ก่อนที่ทุกท่านจะไปฟังการอัปเดตข่าวสารศึกฟุตบอลไทยลีกครับทุกท่านช่วยกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเบสลี่แฟมิลี่กันด้วยนะครับ ในขณะที่ประเด็นช่วงค่ำวันนี้ครับประจำวันที่เจ็ดครับเรามากันทางฝั่งตลาดซื้อขายของน้องใหม่ทดีกันหน่อยครับอย่างทางด้านลำพูน วอริเออร์เมื่อได้ทำการเปิดตัวทางด้านชัยวัฒน์ บุราณเข้าร่วมทัพอย่างเป็นทางการเลยครับ อย่างไรก็ตามครับสำหรับทางด้านทัพราชันโคขาวลำพูน วอริเออร์ครับโดยการนำของทางด้านบอสตานประธานสโมสรลำพูน วอริเออร์ได้จับทางด้านชัยวัฒน์ บุราณปีกซ้ายสารพัดประโยชน์จากสมุทรปราการซิตี้เซ็นสัญญาร่วมทัพเตรียมลุยศึกดูโอไทยลีกในฤดูกาล สองพันยี่สิบสอง นี้แหละครับโดยสำหรับทางด้านชัยวัฒน์ บุราณครับแข้งวัย ยี่สิบหก ปีครับดีกรีทีมชาติไทยรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปีเหรียญทองซีเกมปี สองพันสิบเจ็ด เคยค้าแข้งให้กับสโมสรเมืองทองยูไนเต็ดพัทยายูไนเต็ดแบบยืมตัวเชียงรายยูไนเต็ดและล่าสุดจากสมุทรปราการซิตี้แหละครับโดยทั้งนี้ครับสำหรับโปรแกรมการแข่งขันของฟุตบอลลีโวไทยลีกฤดูกาล สองพันยี่สิบสอง นัดเปิดสนามของน้องใหม่ครับลำพูน วอริเออร์มีคิวบุกไปเยือนการท่าเรือ เอฟซีในวันอาทิตย์ที่ สิบสี่ สิงหาคมนี้ครับณสนามแพทสเตเดียมรอเวลายืนยันอีกครั้งแหละครับ ในขณะที่ประเด็นที่สองครับยังอยู่กับทางฝั่งของทางด้านตลาดซื้อขายของน้องใหม่ทดีครับอย่างทางด้านค้างคาวไฟสุโขทัย เอฟซีครับเมื่อได้เปิดตัวทางด้านเรียวเฮ อาราอิครับนักเตะสารพัดประโยชน์จากทางด้านญี่ปุ่นเข้ามาเสริมทัพก่อนลุยศึกไทยลีกเลยครับโดยอย่างไรก็ตามครับสำหรับทางด้านทัพค้างคาวไฟครับได้เสริมต่อเนื่องครับล่าสุดได้ประกาศคว้าตัวทางด้านเรียวเฮ อาราอิครับแข่งจากสโมสรของทางด้านเฟนฟอเรสโกฟูในศึกเจลีกสองของประเทศญี่ปุ่นโดยทางด้านฮาราอิครับได้เดินทางมาตรวจร่างกายกับสุโขทัย เอฟซีเป็นที่เรียบร้อยครับและน่าจะมีการเข้าแคมป์ฝึกซ้อมกับทีมในระดับถัดไปทันทีเลยครับ โดยสำหรับทางด้านเรียวเฮ อาราอิครับแข้งแนวรับชาวญี่ปุ่นวัย สามสิบเอ็ด ปีครับเล่นได้ทั้งกองกลางและเซนเตอร์แบ็กเริ่มต้นเล่นฟุตบอลอาชีพในประเทศญี่ปุ่นกับสโมสรอย่างทางด้านโฮมิยะต่อมาครับได้ย้ายไปเล่นในเจลีกสองกับสโมสรทั้งทางด้าน เอฟซี กิฟุและทางด้านคิตะคิวชูในฤดูกาล สองพันสิบสาม ครับก็ได้ย้ายไปเล่นให้กับสโมสรอย่างทางด้านเวนฟอเรสโกฟูทีมในเจลีกหนึ่งในขณะนั้นครับเจ้าตัวนั้นเป็นกำลังหลักของทีมตลอดระยะเวลา เก้า ปีครึ่งลงเล่นกว่า สองร้อยยี่สิบแปด นัดก่อนจะย้ายมาร่วมทัพค้างคาวไฟสุโขทัย เอฟซีลุยศึกไทยลีกฤดูกาล สองพันยี่สิบสอง นี้แหละครับ ในส่วนที่ประเด็นที่สามครับเรามากันที่ทางฝั่งของทางด้านเมืองทองยูไนเต็ดกันหน่อยครับเมื่ออดีตตำนานเบอร์เจ็ดของทางด้านกิเลนผยองก็ได้เดินทางมาเยี่ยมเยียนทีมเก่าขนาดฝึกซ้อมพร้อมทั้งมอบกำลังใจให้กับทางด้านเจ้าบุ๊กเอกนิษฐ์ปัญญาอีกด้วยแหละครับ โดยสำหรับทางด้านดัสกรทองเหลาครับแข้งระดับตำนานของเมืองทองยูไนเต็ดครับก็ได้เดินทางมาส่งกำลังใจให้กับเอกนิษฐ์ปัญญาในรุกคนใหม่ที่ย้ายมาจากลีโอเชียงรายยูไนเต็ดพร้อมส่งต่อเสื้อหมายเลขเจ็ดซึ่งเป็นเบอร์ที่ดัสกรเคยสวมใส่ตอนที่ค้าแข้งอยู่กับเมืองทองอีกด้วยเลยครับ ในขณะเดียวกันครับล่าสุดกับทางด้านดัสกรทองเหลาครับก็ได้ออกมายอมรับเลยครับว่าผมมองว่าเหมาะสมอยู่แล้วครับสำหรับเบอร์เจ็ดน้องเป็นคนที่มีความสามารถอยู่แล้วครับผมก็มาให้กำลังใจผมอยากดูน้องซ้อมครับเสื้อเบอร์เจ็ดครับก็อยากจะมอบให้เลยครับและสิ่งที่สำคัญคือพาทีมของเราประสบความสำเร็จให้ได้ทุกอย่างอยู่ที่ตัวของเราครับไม่ต้องกดดันอะไรทั้งสิ้นเลยครับและทั้งนี้ครับสำหรับทางด้านเอกนิษฐ์ปัญญาครับเป็นการเสริมทัพเข้ามาคนแรกของทางด้านเมืองทองยูไนเต็ดและเตรียมความพร้อมก่อนลุยศึกฤดูกาล สองพันยี่สิบสอง ในฤดูกาลนี้แหละครับ ในขณะที่ประเด็นที่สี่ครับเรามากันทางฝั่งของทางด้านฉลามชลชลบุรี เอฟซี กันหน่อยครับเมื่อล่าสุดโค้ชเตี้ยสะสมพ่อประเสริฐครับหัวหน้าผู้สอนของทางด้านชลบุรี เอฟซี ได้ออกมาเปิดเผยถึงนักเตะครับที่จะเข้าร่วมการเดินทางไปแข่งขันฟุตบอลรายการล่องใต้ครับ สองพันยี่สิบสอง ที่จังหวัดสงขลาในระหว่างวันที่ สิบห้าถึงสิบเจ็ด กรกฎาคมที่จะถึงนี้แหละครับโดยสำหรับทางด้านโค้ชเตี้ยครับล่าสุดได้ออกมายอมรับเลยครับว่าการเดินทางไปลงทำการแข่งขันของศึกพรีซีซั่นล่องใต้ครับ สองพันยี่สิบสอง ครั้งนี้ครับสโมสรชลบุรี เอฟซี จะส่งผู้เล่นชุดใหญ่เดินทางไปร่วมทำการแข่งขันอย่างแน่นอนนำมาโดยบรรดานักเตะหลักของสโมสรอย่างทางด้านเกือกฤทธวีการ กฤษดากาแมน ชนรงค์พรหมศรีแก้ว ฉัตรมงคลเลืองครโรจน์ พนุพงษ์พลซา ชนินแซเอีย กิติพงษ์แสนสนิท และขณะที่ในส่วนของผู้เล่นต่างชาติครับทั้งทางด้านฟาอิเจฟฟี่บูเกีย ยูบงซู ซองมินตุน ดานิโรอาเวส เลนาโตเคริต และทางด้านอามาดูออตตาราก็จะเดินทางไปทั้งหมด มีเพียงแค่ทางด้านเดนิสบูริโรครับที่มีอาการบาดเจ็บอยู่ในเวลานี้จะไม่สามารถเดินทางไปร่วมกับทีมได้เลยครับโดยทั้งนี้ครับสำหรับเป้าหมายของชลบุรี เอฟซี ครับทางด้านโค้ชเตี้ยยอมรับว่าในการแข่งขันรายการนี้ครับเราต้องการใช้การแข่งขันที่จะได้ลงเล่นทั้งสองนัดเพื่อทดสอบตัวผู้เล่นทดสอบระบบการเล่นและเตรียมทีมให้มีความพร้อมมากที่สุดในช่วงโค้งสุดท้ายก่อนเปิดฤดูกาลเลยครับและทั้งนี้ครับสำหรับทางด้านชลบุรี เอฟซี ครับก็จะทำการแข่งขันศึกลงใต้ครับ สองพันยี่สิบสอง พบกับโปลิศเทโร เอฟซี ในวันที่ สิบห้า กรกฎาคมนี้ครับเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาณสนามของทางด้านติ่นสุรานนท์เลยครับ ในขณะที่ประเด็นปิดท้ายของช่วงค่ำวันนี้ครับเรามากันทางฝั่งของทางด้านโปลิศเทโร เอฟซี กันหน่อยครับกับทางด้านโค้ชอ้นรังสรรค์วิวัฒน์ชัยโชคครับกุนซือของทางด้านมังกรรุ่งเงินโปลิศเทโร เอฟซี ครับได้ออกมายอมรับเป้าหมายส่วนตัวของสโมสรในศึกไทยลีกครับหวังที่จะพาทีมจบเลขตัวเดียวพร้อมทั้งชี้ทัวร์นาเมนต์ที่สี่เศร้าที่จังหวัดสงขลาช่วงวันที่ สิบห้าถึงสิบเจ็ด เป็นปรีซีซั่นที่หวังใช้ให้เป็นประโยชน์ที่สุดเลยครับโดยในขณะที่ความเคลื่อนไหวของทีมโปลิศเทโร เอฟซี ครับโดยกุนซือใหญ่ของทีมครับหรือทางด้านโค้ชอ้นรังสรรค์วิวัฒน์ชัยโชคครับได้ออกมายอมรับล่าสุดว่าสำหรับเป้าหมายของทีมปีนี้ครับทีมเราเองนั้นไม่ได้มีงบประมาณเหมือนกับทีมใหญ่ แต่ไม่มากหรือน้อยเกินไปที่จะพยายามทำงานหนักเพื่อไปสู้กับทีมใหญ่ให้ดีที่สุด เราหวังว่าจะทำตามนโยบายของสโมสรครับที่วางเอาไว้ ผู้ใหญ่ไม่ได้มากดดันอะไรมาก แต่ส่วนตัวครับผมเองนั้นวางเป้าหมายเอาไว้ว่าจะจบเลขตัวเดียวให้ได้ ไม่อยากให้ประดุนหนีตกชั้นเหมือนฤดูกาลที่ผ่านมา เพราะปีนี้ครับขนาดทีมของเราก็ถือว่าดีกว่าปีที่ผ่านมา จะพยายามทำเต็มที่เพื่อเป้าหมายที่วางเอาไว้ให้ได้เลยครับโดยส่วนของเรื่อง pre-season ครับที่เราจะไปเล่นที่จังหวัดสงขลาร่วมกับทีมการท่าเรือ เอฟซี สงขลา เอฟซี และชลบุรี เอฟซี ในระหว่างวันที่ สิบห้าถึงสิบเจ็ด นี้ครับผมมองว่าเป็นทัวร์นาเมนต์ที่ดี เพราะจะทำให้เราครับได้ทราบว่าพร้อมมากน้อยแค่ไหน และจะต้องพยายามปรับจูนแก้ไขอะไรในช่วงเวลาที่เหลือหลังจากนี้ครับ เราก็จะใช้ทัวร์นาเมนต์นี้ให้เกิดประโยชน์ที่สุดสำหรับการเตรียมความพร้อมไทยลีกที่กำลังจะมาถึงนี้เองนะครับ เอาเป็นว่าถ้าใครชอบคลิปนี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งครับเพื่อเป็นกำลังใจกับพวกเราทีมงาน เบสลี่ Family กันด้วยครับเพื่อนำไปพัฒนาคลิปต่อๆไปแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ